ค่ะเรามารู้จักข้าวในอีกมิติหนึ่งนะคะ เรารู้จักอยู่แล้วล่ะค่ะข้าวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนทั้งโลกนี้ รู้จักข้าวของเราเป็นอย่างดี โดยเฉพาะข้าวหอมมะลินะคะ มีความหอมนะคะ และข้าวหอมมะลินั้นมีหลายสายพันธุ์ ข้าวหอมมะลินิลนะคะ เรียกว่ามีสารอาหารที่ครบสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สารสกัดจากข้าวหอมนั้นนะคะ มีคุณูปการมากเลยนะคะ ทั้งสุขภาพและความงาม ในสารสกัดจากข้าวหอมมะลินั้น ข้าวหอมมะลินะคะ ในขวดนี้ค่ะ มีสารสกัดข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวหอมนิลนะคะ สารนะคะ ยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน ให้กับผิวหนังของเรานะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อเราใช้ไรซ์ซีรั่มนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีครีมกันแดด ภาพภูมิอากาศของประเทศไทยของเรานะคะ เพียงแค่มีไรซ์ซีรั่มนะคะ ที่มีสารสกัดมาจากข้าวหอมมะลินิลนี่นะคะ ก็สามารถป้องกันนะคะ แสงแดดได้เป็นอย่างดีด้วยเช่น
ขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจกับเพชรอินไพร เพชรอินไพร เพชร พราว พฤกษ์พรรณ ไพร